สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นชื่อประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของตำนานกันหน่อยอยู่ที่ไหนก็เป็นตำนานสร้างสถิติไปทั่วเลยสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโดเจ้าของรหัสลับ cr7 นั่นเองนะล่าสุดปิดฤดูกาลกับซาอุดิโปรลีกไปเป็นที่เรียบร้อยกับอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิอาระเบียนะจ๊ะก็ทำประตูมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยทำลายสถิติเดิมไปแล้วนั่นเองนะเมื่อคืนนี้นะเจอกับทางด้านของอัลอิติฮัดและถล่มไป สี่สองเจ้าตัวยิงเพิ่มอีกสองประตูทำให้สถิติรวมเนี่ยนะสามสิบเอ็ดนัดเนี่ยนะยิงไปสามสิบห้าประตูในวัยสามสิบเก้าปีนะซึ่งก่อนหน้านี้สถิติเดิมของซาอุดิโปรลีกเนี่ยอยู่ที่สามสิบสี่ลูกต่อหนึ่งฤดูกาลโดยอับเดราซักฮัมดัลลาเนี่ยนะกองหน้าทีมชาติโมร็อกโกเมื่ออดีตเนี่ยทำไว้กับอัลนาเซอร์เช่นกันเมื่อปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และสถิติใหม่กลายเป็นของโรนัลโดเรียบร้อยนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะลงเล่นให้กับอัลนาเซอร์ไปรวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จหกสิบเก้านัดยิงไปถึงหกสิบสี่ประตูเข้าไปแล้วนะแล้วก็จะเป็นหนึ่งนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์นะเป็นนักเตะคนแรกที่เป็นดาวซันโวในลีกสี่ประเทศที่แตกต่างกันก่อนหน้านี้ก็มีพรีเมียร์ลีกนะมีลาลิก้าสเปนกับมาดริดใช่ไหมแล้วก็มีเซเรียอากับยูเวนตุสล่าสุดเป็นซาอุดิโปรลีกกับอัลนาเซอร์นั่นเองนะแต่ถึงให้โรนัลโดยิงเยอะแค่ไหนอัลนาเซอร์ก็เข้าป้ายเป็นแค่รองแชมป์เท่านั้นเองนะตามหลังทางด้านของอัลฮิลาลที่คว้าแชมป์ไปในสิบสี่คะแนนแล้วก็เหนือกว่าอัลอาลีอันดับสามสิบเจ็ดคะแนนนั่นเองนะก็ถือว่ายังดีไม่พอที่จะคว้าแชมป์ซาอุดิโปรลีกได้แต่เจ้าตัวเนี่ยรางวัลส่วนตัวสถิติส่วนตัวเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนั่นเองนะอ้าวยินดีด้วยกับ cr7 กับรางวัลดาวซันโวซาอุดิโปรลีกและเป็นเจ้าของสถิติใหม่ด้วยต่อหนึ่งฤดูกาลยิงถึงสามสิบห้าลูกนั่นเองนะพวกแกคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของโรนัลโดจะต่อยอดไปสู่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ไหมและเขาจะสร้างสถิติอะไรอีกบ้างหรือเปล่าทำลายอะไรอีกบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ